คุณอาจคิดว่ารู้จักเมืองไทยดีแล้ว แต่ A I เห็นในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยเห็น นี่คือ ห้า จังหวัดในไทยที่สวยเหมือนสวรรค์บนดิน อันดับ ห้า แม่ฮ่องสอน ทะเลหมอกในจินตนาการ ที่มีเจดีย์สีทองส่องสว่างท่ามกลางหุบเขา อันดับ สี่ กระบี่ ชายหาดเรืองแสงยามค่ำคืน กับภูเขาหินปูนในรูปทรงที่ไม่น่าเชื่อ อันดับ สาม น่าน ทุ่งนาสีทองอร่ามใต้แสงดาวนับล้านดวง อันดับ สอง เชียงราย ดินแดนแห่งวัดวาอารามสไตล์แฟนตาซี ที่หลุดออกมาจากเทพนิยาย และอันดับที่ หนึ่ง กาญจนบุรี แม่น้ำที่ไหลผ่านป่าลึกสุดมหัศจรรย์ ที่ซ่อนน้ำตกสีมรกตเอาไว้ คุณอยากเห็นจังหวัดไหนในเวอร์ชัน A I เป็นที่ต่อไป คอมเมนต์บอกเราหน่อย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แฮชแท็ก ชีวิตติดปีก เพื่อดูจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดจาก A I